สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ พอดี เอ๋ลองเปิด เปิดไพ่ออราเคิลถามว่า เออ เรามีดวง เรามีดวงจะถูกหวยไหม มันก็ได้ไพ่มาประมาณเนี้ย ก็มีไพ่พระแม่ลักษมี เนี่ย เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือในความรู้สึกเอ๋นะ ถ้า ถ้ามันมีไพ่เนี่ย ไพ่ ไพ่อย่างเงี้ย เหมือนเราอาจจะต้องทำบุญ อันนี้นะ We are the world เอ๋ว่าเลข เลขศูนย์มานะ เอ่อ ต้องทำบุญกับคนแก่ ทำบุญกับคนแก่ ทำบุญกับคนอดอยากปากแห้ง ถ้าอยากมีโชคมีลาภอ่ะ ต้องทำบุญกับคนที่ยากจน ทำบุญกับคนยากจนไม่มีกิน ทำบุญกับคนแก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้ได้เงิน พระแม่เนี่ยก็จะช่วยให้ได้เงินอาจจะต้องไปซื้อ เอ๋มองว่า เอ่อ ถ้าอยากถูกหวยนะ ถ้าอยากถูกหวย เอ๋อาจจะต้องไปซื้อเนี่ย ใกล้ๆวัด ซื้อหวยใกล้ๆวัด ใกล้ๆโรงพัก ไพ่ขึ้น เอ่อ บอกประมาณว่า ถ้าอยากจะถูกหวยอ่ะ คุณอ่ะจะต้องทำบุญ ถ้าอยากจะถูกหวยเนี่ย แน่นอนเลยคุณต้องทำบุญ เน้นทำบุญกับคนยากจน กับคนแก่ อย่างไพ่ใบนี้ก็คือมีดวงค่ะ มีดวง อันนี้อาจจะถูกเยอะด้วย เอมองว่าอันเนี้ยจะเป็น ใบเนี้ยจะเกี่ยวกับพวกข้าราชการอ่ะ ก็คือต้องซื้อเฉพาะ คุณจะต้องซื้อเฉพาะหวยรัฐบาลหรือไม่ก็สลากออมสินเท่านั้น นะ นะจ๊ะ นี้เราลองมาดูนะคะว่า เออ งวดนี้จะเล่นเลขไหนดี งวดนี้ งวดนี้จะเล่นเลขอะไรดี เรามาดูไพ่กันนะคะ ไพ่ตัวตลก ไพ่เดอะฟูล เอว่าศูนย์มานะ ศูนย์สี่ หนึ่งมา ศูนย์สี่หนึ่ง โอ้ ไพ่ร่างทรง ไพ่ ไพ่หมอดูร่างทรง โอ้ มีแปดมาด้วย ไพ่ชาวนา ไพ่ ไพ่ร่างทรง ไพ่ชาวนา ไพ่ราชินี ไพ่ราชินี ศาสดาพยากรณ์ เด็ก ไพ่บอกว่าให้เอ๋ซื้อ เดี๋ยวจดเด้ ปากกาอยู่ไสวะ จด จด งวดนี้เล่นเลขอะไรดี ไพ่อะมันก็ขึ้นว่ามีเกณฑ์จะถูกหวยอะ งวดเนี้ยเด่น เด่นศูนย์สี่ รอง หนึ่งแปด เออดี ช่องนี้กลายเป็นช่องใบ้หวยไปละ งวดวันที่ เอ่อ สิบหก กรกฎาคม สองห้า หกห้า เด่น ศูนย์ สี่ เลขรอง หนึ่ง แปด นะคะ ช่องใบ้หวย ถ่ายรูป เดี๋ยวซื้อเนี่ยแหละ ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่แปด เออ ช่องนี้กลายเป็นช่องใบ้หวยนะคะ ถ่ายรูปซะหน่อย โอเค ถ้ามีดวงจะถูกอ่ะ คือคนเราอ่ะ ถ้ามันมีดวงจะถูกหวยนะ ซื้อมั่วๆมันก็ถูก คือเอ๋เป็นคนไม่ เอ่อ ไม่เล่นพนันอ่ะ ถ้าให้พูดตรงๆนะ คือเอ๋เล่นแต่หวย ตัวเอ๋เนี่ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่เข้าบ่อน ไม่เล่นการพนันอ่ะ เล่นแต่หวย แต่ก็ไม่ได้ว่าเล่นแบบเป็นบ้าเป็นหลังอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้เล่นทีแบบ เอ่อ ไม่ได้เล่นทีเป็น เป็นพันเป็นหมื่นเลยแบบเนี้ย บางทีก็เล่นห้าร้อยหกร้อย เล่นเจ็ดร้อย บางทีก็พันกว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วแต่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ